สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำและก็นะครับจะพาทุกท่านมาดูเหรียญที่มีราคานะครับแล้วก็นะครับมีการรับซื้อให้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับสะสมครบหนึ่งร้อยเหรียญนะครับผมรับเข้าให้นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนถึง สามแสน บาททุกสภาพนะครับแต่ถ้าใครวันนี้นะครับใครที่นะครับ พิมพ์คำว่าจองสิทธิ์ไว้ใต้โพสต์ของเราหรือว่าคลิปของเราคลิปนี้นะครับผมจะให้สิทธิพิเศษนะครับถ้าเหรียญของคุณนะฮะเป็นสภาพที่ไม่ผ่านงานใช้นั้นผมอาจจะให้มูลค่ามากกว่า สามแสน บาทนะครับถ้าเกิดว่ามีสะสมครบหนึ่งร้อยเหรียญนะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ Siam Channel นั้นนะครับรับซื้อนั้นนะครับไม่มีการทำใบรับรองใดๆนะครับหรือว่านะครับมีการให้ท่านนั้นนะฮะเสียเงินเสียเสียทองในการประเมินราคาให้นะครับเราประเมินฟรีมีราคาเราตอบกลับนะครับถ้าไม่มีราคาใครขออนุญาตอ่านอย่างเดียวนะครับเหรียญทุกเหรียญนั้นผมต้องบอกว่านะครับมีมูลค่าสูงๆนี่นะครับจำเป็นอย่างยิ่งนะครับทุกคนครับท่านต้องนะครับดูข้อมูลแล้วก็ฟังข้อมูลจากเราให้ดีๆก่อนนะครับว่าเหรียญอย่างไรที่มีราคาแพงเหรียญแบบไหนไม่ได้รับซื้อนั่นเองนะครับจำเป็นอย่างยิ่งนะครับในส่วนของตรงนี้จึงอยากจะฝากเพื่อนๆนักสะสมนะครับอันเป็นที่รักยิ่งนะครับช่วยแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปนะครับเพื่อนะครับเหรียญที่ผมอธิบายในคลิปวิดีโอนี้อาจจะอยู่กับลูกหลานหรือว่าพี่น้องของคุณก็อาจเป็นไปได้นะครับเขาจะได้มีรายได้นะครับบางคนอาจจะมีแบบเป็นถุงนะฮะร้อยเหรียญอย่างเงี้ยรับเต็มๆเลยนะครับหลักแสนมีให้เห็นอย่างแน่นอนนะครับโดยไม่ต้องทำใบรับรองใดๆครับเอาละนะครับทุกคนครับผมจะนะครับอธิบายในเรื่องของเหรียญที่มีราคากับไม่มีราคาให้ทุกคนได้ทราบกันเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมต้องบอกว่านี่ครับมีนะครับการพบเจอนั้นนะครับถือว่าจำนวนมากนะครับ อ่าถือว่าจำนวนมากนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับขออนุญาตนะครับขออธิบายแบบช้าๆทำความเข้าใจเนื่องจากว่าบางท่านนั้นก็อายุมากแล้วนะครับเป็นคุณยายแล้วนะครับท่านอาจจะหูตาไม่ดีนะครับหรือว่านะครับอาจจะฟังแบบที่อาจารย์สยามอธิบายเร็วๆเนี่ยอาจไม่เข้าใจนะครับเพราะว่าบางคนก็โพสต์นะครับใต้คลิปว่ามีเยอะมีเยอะนะครับอ่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับอ่าท่านอาจจะดูแล้วก็ฟังสิ่งที่ผมบรรยายนั้นไม่ชัดเจนนะครับเอาเป็นว่านะครับผมจะอธิบายแบบชัดเจนที่สุดนะครับคลิปนี้มีและขายเลยเลยนะครับตกลงนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับด้านหลังนั้นนะครับก็นะครับจะเป็นในเรื่องของวัดพระแก้วนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นวัดพระแก้วนะครับข้างบนนั้นจะเขียนข้อความว่าประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับฝั่งซ้ายก็จะเหมือนกันนะครับมีคำว่าประเทศไทยพศสองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับในด้านล่างนั้นจะเขียนข้อความนะฮะกำกับอยู่ก็คือนะครับราคาหน้าเหรียญนั่นเองคือหนึ่งบาทนะครับตรงนี้ก็จะเขียนหนึ่งบาทนะครับด้านล่างเล็กๆนั้นจะเป็นพระคุดผ่านะครับสองเหรียญนี้จะมีลักษณะแตกต่างกันนะครับฝั่งซ้ายตรงพระคุดผ่าเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าอ่านกวายุพักนี่นะครับขอขออนุญาตนะครับพูดผิดนะครับในส่วนของนะครับอ่านกวายุพักนี่นะครับอ่าถ้าเกิดว่าท่านนะครับอ่าส่องเข้าไปเนี่ยจะมีตัวเลขอยู่ด้านในนะครับตรงนกวายุพักนี่นะฮะตรงนี้เนี่ยถ้าส่องเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีตัวเลขอยู่สองตัวนะครับฝั่งขวาเนี่ยนะครับจะเขียนว่านะครับสองห้านะครับฝั่งซ้ายนี่จะเขียนว่าสองห้าเหมือนกัน นะครับสำหรับสองเหรียญนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลแบบนี้นะครับสำหรับสองเหรียญนี้นะครับเหรียญเนี่ยนะครับมีรวมๆกันในการผลิตนี้นะครับจำนวนการผลิตทั้งสิ้นนี้อยู่ที่ประมาณนะครับตามข้อมูลที่ได้รับนะครับสองร้อยห้าสิบเจ็ดล้านสามแสนสี่หมื่นห้าพันเหรียญครับ โอ้โหมหาศาลนะครับผมเชื่อว่าหลายคนนี้นะครับผลิตออกมาสองร้อยกว่าล้านเนี่ยแล้วเพิ่งปีสองห้าเองนะครับผ่านมานะครับประมาณแค่ สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ยนะครับก็สี่สิบกว่าปีนี้ก็อาจจะนะครับอ่าไม่ถึงขนาดว่าหายากแต่วันนี้ผมจะให้ข้อมูลแบบนี้นะครับขออนุญาตนะครับ ทุกคนดูนะครับสำหรับด้านหน้าของเหรียญนะครับด้านหน้าของเหรียญนี่นะครับอ่าฝั่งขวามือนี่นะครับผมจะทำการบรรยายแบบนี้นะครับ ในส่วนของฝั่งขวามือนี่นะฮะที่ด้านหน้าเป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับนะฮะและมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเขียนคำว่า รัชกาลที่เก้าครับ สิ่งที่นะครับเรารับซื้อหรือไม่รับซื้อเนี่ยนะครับทุกคนครับสังเกตนะครับตรงตัวเลขนะฮะ และก็ภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะครับ นะครับแล้วก็ฝั่งขวามือนะครับรัชกาลที่เก้าตรงนี้มีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ท่านต้องเรียนรู้กันในวันนี้คลิปนี้ด้วยนะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับเรารับซื้อจริงทุกสภาพนะครับสะสมครบหนึ่งร้อยเหรียญนะครับเราจะซื้อในราคา หนึ่งแสน ถึง สามแสน บาทแต่เป็นเหรียญนี้นะครับ เอาดีๆนะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะพลิกเหรียญแล้วนะครับนะให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับว่าสิ่งที่มีราคากับไม่มีราคานั้นเขาดูกันอย่างไรความแตกต่างของเหรียญนั้นเป็นอย่างไร นะครับคุณพ่อคุณแม่ที่อายุมากแล้วนะครับฟังการบรรยายดีๆนะครับถ้าเกิดว่าท่านสังเกตให้เป็นนะครับคุณแม่ครับ ท่านลองสังเกตที่นะครับตัวหนังสือเหล่านี้นะครับคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนี้นะครับ แล้วก็คำว่ารัชกาลที่เก้านี้นะครับดูสองเหรียญนี้ใส่กันที่ครับ จะมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ อ่าเวลาที่เราดูเหรียญแล้วเราดูรีบนะครับเราอาจจะเข้าใจว่าสิ่งที่เรามีนั่นคือสิ่งที่ใช่ แต่ถ้าคุณดูดีๆแล้วอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับไม่งั้นราคาไม่มีมูลค่าสูงถึงแสนถึงสามแสนบาทต่อร้อยเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเหรียญฝั่งซ้ายนี่ทุกคนสังเกตให้เป็นนะครับสังเกตดูภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านสิครับ จะเป็นคมๆนะฮะเห็นไหมครับจะเป็นคมๆนะฮะ นะฮะตรงแว่นตาเนี่ยนะฮะจะมองเห็นนะครับได้ชัดว่านะครับตรงแว่นตานี่จะเป็นกรอบแตกนะฮะหรือว่านะครับมองไม่เห็นดวงพระเนตรของพระองค์ท่านฝั่งซ้ายนะครับถ้าเหรียญนี้ล่ะครับเหรียญนี้นั้นเป็นกรอบไม่แตกนะครับจะสามารถมองเห็นดวงพระเนตรของพระองค์ท่าน เห็นไหมครับอ่าเห็นไหมฮะจะมีความต่างให้เห็นอยู่นะครับแล้วถ้าทุกคนสังเกตที่ตัวเลขนะครับเหรียญที่ที่ไม่ค่อยจะมีราคานะครับเอาเป็นว่าเราไม่รับก็แล้วกันเหรียญนี้นะฮะ ถ้าไม่ผ่านงานใช้รับให้อยู่ถ้ามีเป็นพันเหรียญนะครับถ้าสมมติว่านะครับอ่าดอเด็กของคุณเนี่ยนะฮะนี่เห็นไหมฮะเป็นกลมๆเห็นไหมฮะ เหรียญนี้ที่ไม่มีราคาแต่เหรียญที่มีราคาจะเป็นอย่างนี้ครับ ท่านเห็นไหมครับ จะดอเด็กนี่เป็นเป็นแบบหัวโค้งๆเดี๋ยวผมซูมให้นิดนึงนะฮะ ขออนุญาตหนึ่งกล้องไม่โฟกัสนี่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  ถ้าสมมติว่าท่านสังเกตไปนี่นะฮะจะเห็นได้ว่านะครับจะมีความต่างอย่างเห็นได้ชัดเลย เห็นไหมครับ นี่ฮะ ทุกคนสังเกตดูนะครับคลิปนี้ดีมากนะครับอาจารย์ขอฝากแชร์เป็นสะพานบุญด้วยนะครับและเหรียญที่ให้ดูนี่เป็นเหรียญที่หายากนะครับสังเกตดูดิครับดอเด็กเนี่ยนะครับจะเป็นหัวแบบ เข้าไปลึกๆนะครับช่องว่างใหญ่ๆเป็นตัวเหลี่ยมๆถ้าประกบกันอย่างนี้จะเห็นได้ชัดเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ จะมีความต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับชอช้างอย่างนี้นะครับจะเป็นตัวผอมๆแต่ตัวนี้จะเป็นตัวโตๆใหญ่ๆดอเด็กนี่เห็นไหมครับ นี่ฮะ จะต่างกันแล้วก็ภาพพระบรมรูปนี่ต่างกันเลยเห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกว่าฝั่งขวามือที่ไม่ได้ซื้อนี่จะเห็นดวงพระเนตรเห็นไหมครับแต่ว่าเหรียญนี้จะมองไม่เห็นดวงพระเนตรสังเกตดูสิครับ เห็นไหมครับ นี่ความต่างอยู่ตรงนี้นะครับสะสมนะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับสะสมนะครับสำหรับเหรียญนี้นะฮะสำหรับเหรียญนี้นะสะสมครบหนึ่งร้อยเหรียญนะครับผมรับซื้อให้อยู่ที่ หนึ่งแสนถึง สามแสน บาทนะครับแต่สิทธิพิเศษสำหรับ เอฟ ซี นะครับสำหรับ เอฟ ซี นะสิทธิพิเศษสำหรับ เอฟ ซี ของอาจารย์สยามนะครับใครที่พิมพ์คำว่าจองสิทธิ์ใบล่างๆนะครับผมให้โอกาสคุณนะครับสามารถต่อรองราคากับเราได้ถ้าคุณมีเหรียญแบบนี้นะครับหรือเรียกกันง่ายๆนะครับในตลาดนักสะสมนะครับแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าพระเศียรเล็กนั่นเองครับสามารถนะฮะโพสต์ใต้คลิปว่าจองสิทธิ์ได้นะครับคุณจะได้ในราคาสิทธิพิเศษจากเราเมื่อคุณหาเจอนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม Siam Channel นะครับใครมีก็ add ไลน์ ไอ ดี นะครับที่โชว์อยู่บนหน้าจอมาได้เลยนะครับและก็ฝากไลค์ฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับผู้ที่ยังไม่รู้นะครับว่าเหรียญรุ่นนี้แบบไหนมีราคาไม่มีราคาด้วยครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ